ครับผม Glock Meister วิธีถอดประกอบเบื้องต้น ขึ้นลำ เพื่อให้รถออก ดึงถอยหลังนิดนึง ดึงคันค้างสไลด์ลง เห็นไหม ดึงคันค้าง ผ่อนไปข้างหน้า ดันออก หลุดออกมาแล้ว วิธีถอด สปริง แล้วก็ไกด์รอดดันขึ้นไปข้างหน้า ดึงออกมาตรงๆครับ ระวังหลุด หลุดแล้ว ถอดลำกล้อง ดันไปข้างหน้า เลื่อนถอยหลัง จะเห็นห้องสูบนะฮะ วิธีถอดห้องสูบ คลายน็อตตัวนี้ คลายออกมา คลายน็อตแล้ว เก็บไว้วาง ยกห้องสูบขึ้นมาตรงๆครับ ระวังสปริงหลุดหาย มีสปริงตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่ง สปริงครับ เก็บไว้ให้ดี ชุดห้องสูบมีแค่นี้ครับผม ศูนย์หลัง ดันขึ้นมาตรงถอดได้ วิธีถอดศูนย์หน้า ไขน็อตข้างใต้หนึ่งตัว ถอดออกได้เลยครับผม วิธีถอดชุดลั่นไกข้างหลัง ใช้เหล็กส่ง ดันสลักตรงนี้ออก ดันสลักนี้ครับ ดันออก หลุดออกมาแล้ว เก็บไว้ คลายน็อตข้างหลัง เก็บน็อตไว้ เหนี่ยวไกนิดนึง จับไว้ด้วย ยกชุดลั่นไกขึ้นมาตรงๆ ต้องงัดนิดหนึ่งนะแน่น ยกขึ้นมาเลย ระวังสปริงตรงนี้หายนะฮะ เหนี่ยวไกนิดนึง เยื้องออก หลุดออกมาแล้ว แค่นี้ครับ ระวังสปริงตัวนี้หายนะฮะ เสร็จแล้วก็พักไว้ เราไม่มีอะไรต้องดู <laughs> ส่วนชุดหน้าก็ให้คลายน็อตตัวนี้ ดันสลักตัวนี้ออกครับผม แล้วก็จะยกขึ้นมาได้เหมือนกันทั้งชุด ผมขี้เกียจแกะแล้ว พอ ประกอบกลับก็ตามเดิมนะฮะ ใส่ชุดลั่นไก ใส่น็อตกลับ สอดสลักเข้าที่ เสร็จ ใส่ศูนย์หลัง ใส่ห้องสูบเอาสปริงใส่ไปก่อนนะฮะ ใส่ให้ถูกทาง ผมใส่ค่อนข้างยากสปริงมันยืด ปั้มนานหน่อย <laughs> สอดเข้ามาตรงๆครับผม เข้าล็อกเรียบร้อย เอาน็อต ใส่ยึดกลับเข้าที่ เสร็จเรียบร้อยครับ ยึดห้องสูบให้แน่น ต่อไปท่อนอกลำกล้อง สอดจากด้านหลัง ทิ้งลงไปแล้วดันกลับ ชุดสปริง รีคอย สวมบูทด้วยนะฮะ ใส่ถูกด้าน ด้านที่มีบาก หมุนใต้ลำกล้องนะฮะ วางไว้ ดันไปข้างหน้า ปล่อยให้ยันกับโคนลำกล้อง เสร็จ เลื่อนกลับเข้ามาครับผม พร้อมใช้ครับผม มากกว่านี้ขี้เกียจแกะแล้วฮะ ขอบคุณครับ